โอเคเอามือวางไว้ที่ตักค่ะ
เย้
เด็กๆพร้อมทำกิจกรรมไหมคะ
พอแล้วค่ะ
เอ๊ะวันนี้คุณครูฟ้าอยากให้เด็กๆท่องคำคล้องจองให้ฟังจังเลย เป็นคำคล้องจองอาหารดีและมีประโยชน์เด็กๆท่องได้ไหมคะ
ท่องได้
อ่ะถ้าท่องได้ท่องพร้อมกัน1 2 3เชิญค่ะ
อาหารดีและมีประโยชน์คือผักสดและเนื้อหมูปูปลาเป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานาและมีคุณค่าต่อร่างกายของเรา
โอเคหยุด เมื่อกี้เด็กๆท่องอาหารดีและมีประโยชน์ไปแล้วใช่ไหมคะ
ได้
อาหารดีและมีประโยชน์คือยังไงเหรอคะ
ร่างกายเราแข็งแรง
เป็นอะไร มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ในคำคล้องจอง
ผั
มีผัก
ก
มีอะไรอีก
แครอท
มีผัก มีผลไม้ มีแครอทใช่ไหมคะ แล้วก็มีเนื้อด้วยไหม มีเนื้อหมูด้วยไหมคะ
แล้วก็มีนม
มีปูด้วย มีปลาด้วย มีนม มีข้าว มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่ วันนี้ค่ะ เด็กๆรู้จักสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเด็กๆไปแล้ว ครูฟ้ามีอะไรจะมาบอกเด็กๆด้วย วันนี้คุณครูฟ้ามีเกมมาให้เด็กๆเล่น แต่เป็นตัวนี้จะมีทั้งสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็สิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา ถ้าเมย์คะ เอาเข้าไปในร่างกายของเรา เราจะกลายเป็นคนอะไรเลย
คนบ้า
ไม่สบายเลย เป็นผีบ้าเลยเหรอ
ใช่
มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็จะเอาไปใส่ท้องยีราฟ
โอเค งั้นพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมจะดูเกมที่คุณครูฟ้านำมาให้ดูหรือยัง
ใส่ท้องพร้อมแล้วค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
จะเอาไปใส่ท้องยีราฟ
ใช่ วันนี้ใช่ค่ะ ถูกต้อง วันนี้คุณครูฟ้าจะเอาทุกอย่างในนี้ ใส่เข้าไปในปากในท้องของเจ้ายีราฟ
เอาอีกแล้ว
แต่เจ้ายีราฟจะไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้มันเป็นอันตราย หรือมันไม่เป็นอันตราย จะยังไม่รู้เลย แต่คุณครูฟ้าจะแนะนำกับเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆช่วยบอกชื่อคุณครูหน่อยนะ เดี๋ยวคุณครูฟ้า
เพราะว่ายีราฟมันนอนหลับอยู่
พร้อมไหมคะ
ยีราฟหลับไปแล้วเหรอ
เอามือจับผม จับไหล่
จับเอว
จับเอว กอดตัวเองไว้ค่ะ
เย้
ลูกแรก โอ้ยเยอะจังเลย อันนี้อะไรล่ะคะ
นี่ฟักทอง
ตกใจเลยมะเขือเทศอะไรล่ะ ฟักทอง พูดตามครูฟ้าฟักทอง
ฟักทอง
อ่ะ พี่รับกินไปก่อน อันนี้อะไรคะ
เบียร์
สุราใช่ไหม
ลา
สุราเป็นยาเสพติดไหมคะ
เป็น
โอเค ต่อไปค่ะ อันนี้เลย
ลำไย
ลำไยอ่ะ พี่รับกินไปก่อนนะ กินไปเยอะๆเลยได้ตัวอ้วนๆอะไรคะ
มังคุด
มังคุดอ่ะพี่รับกินไปเลย
มัน
โอเค ต่อไป
แอปเปิ้
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเป็นอะไรคะ เป็นผักหรือเป็นผลไม้
เป็นผลไม้
โอเค อุ้ยอันนี้
ยาเสพติด
ยาเสพติดอ่ะ ให้พี่ยีราฟกินเข้าไปเลย ต่อไปตัวนี้ค่ะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอ่ะกินเข้าไปก่อนให้พี่ยีราฟกินเข้าไปเลย ตัวนี้ค่ะ
มะขาม
อุ้ยพี่ยีราฟเริ่มอ้วนแล้ว ตัวเริ่มอ้วนแล้วค่ะ แล้วก็อุ้ย
งอ
อันนี้ครูฟ้าชอบกินมากเลยนะนี่
ปลา
โอเค โอเค ตัวนี้ค่ะ
ยาสูบ
ยาสูบเป็นอะไรคะ
ยาเสพติด
เป็นยาเสพติดน่ากลัวจัง
แล้วก็ทำให้กระเพาะเราดำ
ใช่ไหม อันนี้ล่ะ
น้ำกระท่อ
น้ำกระท่อม
ม แม่หนูเคยกินนะ
เป็นอะไรคะนี่
เป็นยาเสพติด
เป็นยาเสพติดอันตรายไหม
อันตราย
อันตรายกินเยอะๆดีไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ดี
ป๊าป๊ากินเข้าไปเยอะๆแต่ว่ามันจะบวม
อันนี้อะไรคะนี่
ยาเสพติด
ยาเสพติดพูดตามคุณครูว่าฝิ่น
ฟิน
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 อันตรายไหมคะ
อันตราย
อันตรายคุณครูว่าจะเอามาแจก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 ให้เด็กๆ เด็กๆเอาไหมคะ ไม่เอา ทำไมไม่เอาล่ะ
เพราะว่ามันเป็นยาเสพติด
มันเป็นยาเสพติดมันอันตรายใช่ไหม
จะโดนตำรวจจับ
ตัวต่อไปตึ้ง
แค่เรา
พี่ยีราฟกินไปก่อนเลย ต่อไป
ยาเสพติด
ยาเสพติดอีกแล้วพูดตามคุณครูบายาเลิฟ
แล้ว ยาเลิฟ
ยาอี
ยาอี
อุ้ยสีมันสวยจังเลยกินได้ไหมนะ
ไม่ได้
เพราะว่ามันเป็นยาเสพ
ติด
โอเค
ฟ้าขาวฟ้าเราก็มีน้ำกระท่อม
ตัวต่อไป นี่เลยค่ะ
ยาเสพติด
ยาเสพติดเหมือนกันพูดตามคุณครูบายาไอ
ยาไอ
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 อันตรายไหมคะ
อันตราย
เด็กๆอ่ะคุณครูบาเอามาแจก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 เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา ทำไมถึงไม่เอาล่ะ
เพราะมันเป็นยาเสพติด
มันเป็นยาเสพติดมันอันตรายใช่ไหม
จ้า
อันนี้ค่ะ
ปะ
คุณครูบาจะเอามาแจกนี่กินไหมคะนี่
กิน
เพราะว่ามันเป็นนมมันเป็นยังไง
แข็งแรง
มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
ได้
อุ้ยพี่ยีราฟคุณครูฟ้าตัวเริ่มอ้วนแล้ว ตัวต่อไป
ข้าวเหล้า
อันนี้เป็นอะไรคะนี่
ข้าว
ยาเสพติดเหมือนกันใช่ไหมคะ พูดตามคุณครูฟ้าโอ้อันนี้มันจะคล้ายๆขวดเหล้าแต่มันไม่ใช่ขวดเหล้านะ พูดตามคุณครูฟ้าสารละเหย
สาระเหย
อันนี้เป็นยาเสพติดเหมือนกันจะใช้สูดดม
เหล้า
ไม่ค่ะ เขาไม่ได้ดื่มนะ แต่เขาจะดมสูดดมเข้าไปในจมูกเลย
ก็คือกาว
ใช่ใช่ค่ะ เป็นพวกกาวที่มันมีกลิ่นฉุนๆกลิ่นแรงๆอะค่ะ
กินมินหมี
โอเค ตัวต่อไป อุ้ยอันนี้
น้ำส้ม
น้ำส้ม มีประโยชน์ไหมนี่
มีประโยชน์
ถ้าเรากินเข้าไปร่างกายเราเป็นยังไงคะ
แข็งแรง
โอเค
กินน้ำไปก่อน
ตัวนี้ น้ำแครอทเป็นอันตรายหรือว่าดีต่อสุขภาพคะนี่
ดีต่อสุขภาพ
โอ โอเค ตัวต่อไป อุ้ยเยอะเลย
บุหรี่ไฟฟ้าไฟฟ้า
อันตรายไหมคะ
อันตราย
เป็นยาเสพติด
แล้วก็เอาไปให้พี่น้องแต้วสูบ
วาย อันตรายมากเนี่ย ห้ามเลย ห้ามเข้าใกล้เลยนะเนี่ย ใช่ไหมคะลูก
ถ้าเด็ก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 ก็ไม่เอา
อันตรายนะ ตัวต่อไป อันนี้อะไรคะเนี่ย
หนูเคยสูบยาเสพติด
ใบไม้เฉยๆ ใช่ไหม
เอาไว้สูบ
พูดตามคุณครูฟ้ายาเสพติด
ยาเสพติด
อันนี้เรียกว่ากัญชา
กัญชา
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 เอาไว้เสพเหมือนกันใช่ไหมคะ เป็นยาเสพติด อันตรายต่อร่างกายเหมือนกันนะ
ทำไมมีเนื้อ
ตัวต่อไป อันนี้ค่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เป็นยังไงคะ
ไฟ ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
มีสตรอเบอรี่ด้วย
โอเค ตัวต่อไป อุ้ย
เข็มที่เอาไว้ฉีดเข้าร่างกาย
อันนี้เป็นอะไรคะนี่ เป็นเข็ม เป็นผู้ตามคุณครูฟ้ายาเสพติด
ยาเสพติด
เฮโรอีน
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 อุ้ยมีเข็มด้วยแสดงว่าจะต้องเอาเข็มมาฉีดเข้าร่างกายแน่เลยอันตรายไหมคะนี่
ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดแล้วก็จะทำให้มันกินไม่ได้ประสาทแล้วก็กดประสาท
อันตรายมาก โอ้กดประสาทด้วยอ๋อ ตัวสุดท้าย
น่ากลัวจังตัวเนี้ย
อันนี้อะไรคะ
ยา
ยาเสพติดเหมือนกันพูดตามคุณครูว่าโคเคน
เสพติด โอเค
โคเคน
โอเค
โคเคนก็เป็นยาเสพติดเหมือนกัน อันตรายต่อร่างกายของเราเหมือนกัน
ใช่
อุ้ยแต่ว่า
ที่รักค่ะ
พี่รับกินเข้าไปเยอะแล้วค่ะ
อ้วน
กินทั้งสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็สิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
ที่รักกันปะ
เพราะฉะนั้นคุณครูฟ้าก็เลยจะให้เด็กๆเล่นเกม แล้วจะมาช่วยพี่ยีราฟกัน
เพราะว่าไม่มี
เอ๊ะใครนั่งไม่เรียบร้อยนะเปิดใช่ไหมคะ
เพราะว่าไม่เป็นพี่รักดีกว่า
อ๋อ เราจะช่วยพี่ยีราฟด้วยกัน เนี่ยพี่ยีราฟกินยาเสพติดเข้าไปเยอะมาก
จบเข้าไป
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะมาช่วยพี่ยีราฟโดยการเล่นเกม
จบเข้าไป แล้วก็
เด็กๆพร้อมเล่นเกมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เอามือแตะไหล่แตะไหล่แตะไหล่ช่างดูใช่ไล่ใช่ไล่จริงๆ เอามือแตะตักแตะตักแตะตักช่างดูนะ
รักจริงๆ
เอามือแตะอก
แต่อกแต่อก
ช่างดู
ตลกตลกจริงๆฟ้าปลายฝนไม่ทำตัวตรงๆ
แล้วก็เอามือต่อแตะ พร้อมเล่นเกมไหมคะ โอเค เราจะมาช่วยพี่ยีราฟกันฟังนะคะ วันนี้คุณครูฟ้าจะให้คุณครูฟ้าจะมีกระดานเอตึงวางตรงนี้ให้เด็กๆกันนะ
อ้าว ฟ้าไม่ติดสีเหรอ
อ๋อลืมเหรอคะ เอ้าคุณครูฟ้าเป็นคนแก่ขี้ลืม ขออนุญาตนะคะ
ยังไม่แก่ ยังไม่แก่ผมยังไม่ได้ขาวเลย
ฟังนะคะ วันนี้เราจะมาช่วยพี่ยีราฟกัน โดยการเราจะมาพูดตามพูดชื่อเกมตามคุณครูฟ้าก่อน เกมจำแนกประเภท
เกมจำแนกประเภท
สิ่งที่เป็นอันตราย
สิ่งที่เป็นอันตราย
ต่อร่างกาย
ต่อร่างกาย
และมีประโยชน์ต่อร่างกาย
และมีประโยชน์ต่อร่างกาย
โอเค จะเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เพราะว่าอะไรคะ พี่รับกินไปทั้งที่เป็นกินทั้งยาเสพติด กินทั้งผัก กินทั้งผลไม้เข้าไปเลย แต่พี่ยีราฟนั้นไม่รู้เลยว่า
เพราะว่าพี่ยีราฟนอนหลับอยู่แล้วก็นอนอ้าปาก
มันเป็นยังไงมันจะ ใช่ อ้าปาก ด้วย เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องมาช่วยพี่ยีราฟกัน
ก็คืนกวางเข้าไป
ใช่ วันนี้ก็เลยจะให้เด็กๆเล่นเกมจำแนกประเภทสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย โดยการคุณครูฟ้าจะมีสติกเกอร์ติ้งสีอะไรคะ
สีเขียว
แล้วก็สี
ชมพู
เขียวคือสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
มีประโยชน์ไป
สีชมพูคือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่าง
ร่างกาย
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
มาโรงเรียนสนุกกว่าอยู่บ้าน
ลา เอาฝั่งนี้นะคะ
ค่ะ
ตึ้ง
ฟ้าของผู้หญิงเหรอ
วันนี้กลุ่มตัวอย่างที่จะได้มาเล่นเกมคือกลุ่มไหนดีนะ คุณครูฟ้าจะเอาตัวแทนกลุ่มไหนดีนะอุ้ยกลุ่มนี้น่ารักมากเลย
ฟ้า
เดี๋ยววันนี้จะให้กลุ่มงูออกมาเป็นตัวอย่างเล่นเกมอะใครอยู่กลุ่มงูยกมือขึ้น
งอ
เอามือลง เพื่อนๆที่เหลือเอามือกดตัวเองไว้นะคะ อ่ะคนแรก บุญใจมาค่ะ
ดูนะ
เราจะมาช่วยพี่ยีราฟกัน โอ้พี่ยีราฟตัวอ้วนเลย ยาเสพติด ยาเสพติดอันตรายหรือมีประโยชน์คะ โอเค ปรบมือให้บุญใจค่ะ กลุ่มตอนนี้กลุ่มงูนะตัว กลุ่มที่มาเป็นกลุ่มตัวอย่างจะเป็นกลุ่มงูก่อนฟิวเจอร์ค่ะ
อย่าแอบ
อุ้ยตั้งใจดูนะ ตั้งใจช่วย อะไรคะ
ฟ้าฟิวเจอร์แอบดู
อะไรคะ พูดดังๆอะไรนะคะ นมมีประโยชน์หรือว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายคะ
ฟ้า
โอเคค่ะ
ฟิวเจอร์แอบดูอ่ะ
อุ้ยเราเริ่มช่วยพี่ยีราฟได้แล้ว พี่ยีราฟจะลืมตาแล้วทีนี้พี่ยีราฟจะเริ่มยิ้มแล้ว ตัวต่อไป
จะไม่ทำไมหนู
คุณ เอาปรบมือให้ฟิวเจอร์ด้วยลืม อ่ะขอบคุณเชิญค่ะ
ใจ
แล้วกันนะคะ
คุณใจเล่นไปแล้ว
เราจะมาช่วยพี่ยีราฟกัน อุ้ย
ยังไม่เล่น
ได้อะไรคะ
ยาเสพติด
ได้อะไรคะขอบคุณ ยาเสพติดยาไอซ์ใช่ไหมคะ ยาไอซ์เป็นอันตรายต่อร่างกายไหมคะ มีประโยชน์หรือเป็นอันตราย
เรา
ไม่มีประโยชน์ โอเควางเลยค่ะ
ตบมือให้ขอบคุณ
ปรบมือให้ขอบคุณค่ะ คนต่อไปน้องเนทเชิญค่ะ อุ้ยเริ่มแล้ว อุ้ยทำไมเด็กคุณครูฟ้าเก่งจังเลย อุ้ยได้รูปอะไรคะ รูปยาเสพติดใช่ไหม มันมีประโยชน์ต่อร่างกายหรือว่าเป็นอันตรายต่อร่างกาย
เป็นอันตรายต่อร่างกาย
ปรบมือให้ณเดชน์ค่ะถูกไหมคะ น้องแต้วค่ะ
มินนี่ยังไม่ได้เล่น
โอเครอแป๊บ แครอท
มินนี่
แครอทอันตรายหรือมีประโยชน์คะ โอเควางเลยค่ะ ปรบมือให้น้องแต้วหรือยังคะ
มินนี่
มินนี่เชิญค่ะ เอา อะไรคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายหรือไม่มีประโยชน์คะ
ไป
โอเค
ปากนั้น
ปรบมือให้มินนี่หน่อยค่ะ
ปาก อันนี้ไม่มีประโยชน์กับอันนี้มีประโยชน์เท่ากันแล้ว
ใช่ไหมเท่ากันเลยปรบมือหนึ่งครั้ง สามครั้ง ทีนี้คุณครูฟ้าจะให้เด็กๆแต่ละกลุ่มนั่งเป็นกลุ่มแล้วเราจะเล่นเกมกัน
เย้
โอเคไหมคะ กลุ่มตัวอย่างวันนี้ที่จะได้เล่นเกมนี้ก่อนเพื่อนเลย คือกลุ่มอะไรคะ
งู
กลุ่มงูคุณครูฟ้าขออนุญาตให้กลุ่มงู เอาเกมใหม่ไปเล่นก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กลุ่มงูยืนขึ้น นั่งฝั่งนู้นค่ะ กลุ่มงูนั่งฝั่งนู้น จับมือเป็นวงกลมนะคะ ได้ขยับมาอีกค่ะ กลุ่มช้าง จับมือเป็นวงกลมค่ะ เป็นวงกลมแล้วนั่งลง กลุ่มไก่นั่งตรงนี้เลยค่ะ จับมือเป็นวงกลมแล้วนั่งลง กลุ่มไข่จับมือเป็นวงกลมแล้วนั่งลง นั่งตัวตรง อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวเราพร้อมกันนะคะ
ว้าจะไปที่แล้วก็นั่ง
ต่อไป เดี๋ยวกลุ่มไหนนะ
มึงอ่านตึงตึง นี่ของที่หมอนี่
กลุ่ม
ใช่หมอไหน
ไข่เชิญค่ะ กลุ่
ป้าเปิดไหม
ม เชิญค่ะ
เปิดได้เลยเหรอ พ่อแม่ พ่อแม่
พร้อมเล่นเกมไหมคะ โอเค ลงมือเล่นเกมได้เลยค่ะ อ๋อยัง โอ้ โอเค เดี๋ยวมา ลงมือเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ หนูจำได้ประเภทสัตว์ไหมคะ เป็นสัตว์ป่า สัตว์ป่าก็ได้มากเลย อุ้ยกลุ่มนี้เล่นเสร็จแล้วเหรอ นะกลุ่มไหนเล่นเกมเสร็จแล้วยกมือเรียกคุณครูฟ้านะครูฟ้าจะบอกกลุ่มนี้เพื่อน
ฉันได้หมอปลา ฉันได้หมอ
ไหน ใช่หรือเปล่า โรงเรียนใครอยู่ที่โรงเรียนค่ะ อันนี้ยังไม่ถูกนะ จำแนกประเภทยังไงคะ หนูจำแนกยังไง ไหนคะ อันนี้โรงเรียนใครต้องอยู่ที่โรงเรียนล่ะคะ ใครอยู่โรงเรียนคุณครูใช่ไหม เป็นคุณครูอยู่โรงเรียน อันนี้อะไรคะ วัดค่ะ วัดบางลง ใครต้องอยู่ที่วัดคะเนี่ย โอเค เอาวางลงเลยค่ะ คู่กันเลย ต่อไปค่ะ อันไหนอีกคะ ตำรวจบางลง โอเคหนูไปนั่งกลุ่มหนู กลุ่มนั้นเสร็จแล้วเหรอคะ เอาคุณครูฟ้ายังไม่ได้ดูเลย ขอดูใหม่อีกรอบนึงค่ะ น้องต้องวางแล้วเรียกคุณครูก่อนนะ คุณครูฟ้ายังไม่ได้ดูหนูเลย วางสิ มาให้เจ้ามา โอเค น้องเล่นเสร็จแล้วน้องเอามือกอดตัวเองไว้นะคะ ย่าสับเปลี่ยน มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์โอเคอันนี้ไม่ใช่ของหนูใช่ไหมโอเค โอเคไปนั่งเลยอันนี้ของกลุ่มนี้ ขอดูกลุ่มนี้ ว้าวกลุ่มไก่ กลุ่มไก่ถูกต้องปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ กลุ่มไก่กอดตัวเองไว้เดี๋ยวคุณครูฟ้าสลับเกมให้ กลุ่มนี้เสร็จหรือยังคะ ของเล่นกับของใช้
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนกลุ่มนี้
อะไร
อันนี้ เก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะของไก่ กลุ่มไก่เก็บงานใส่กระปุก อันนี้ก็เก็บงานใส่กระปุกเดี๋ยวเราเอาไปสลับกับกลุ่มนู้น ของคนอื่นยังไม่เก็บนะถ้าครูฟ้ายังไม่ตรวจยังไม่เก็บนะคะ ยังไม่เสร็จ กลุ่มนี้ยังเล่นไม่เสร็จกระดาษไปแบ่งกับกลุ่มนู้น ไม่เป็นไรค่ะ โอเคเอาให้เพื่อนเอากล่องเกมให้เพื่อนด้วย โอเค เอาเลยกลุ่มต่อไป
เสร็จแล้ว
ไป
อย่าเพิ่ง
ครูฟ้าจะตรวจก่อนนะโอเคลงมือเล่นเกมเลยกลุ่มนี้ อันนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหมคะอันนี้ไม่เป็นมีประโยชน์ใช่ไหมคะเก่งมากโอเคเก็บใส่กล่องให้คุณครูฟ้าเลยช่วยกันค่ะ ไม่ทะเลาะกันนะคะเล่นด้วยกันนะ
ให้ตำรวจ
ไม่ใช่ จำแนกประเภท จำแนกประเภทของใช้กับของเล่น ไหนคะ เก่งมากปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยค่ะ น้องไปนั่งก่อนแม่ยังไม่ได้สลับกลุ่มนี้เขายังเก็บไม่เสร็จน้องนั่งรอก่อนค่ะโอเคเก็บใส่กล่องเลยค่ะ โอเคไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเราตรวจด้วย กลุ่มนี้ไม่เล่นเนาะ โอเค เอาไปตรวจกับเพื่อน กลุ่มงูเอามาสลับกับกลุ่มไก่ กับช้างค่ะไหน โอเค น้องอยู่ตรงนี้